สวัสดีครับ พบกับเกษตรมีดีกับ เอ็ดดี้ channel อีกแล้วนะครับมื้อนี้ครับ ครับ มื้อนี้นะครับเอ็ดดี้ก็จะมี วิธี ขุนกบขุนพ่อแม่พันธุ์กบนะครับ แบบ คอนโดนะครับ ก็เป็นการ ลดการ เขากินกันนะครับ เขาก็ จะบ่ได้ต้องแยกหลายเทื่อนะครับ เพราะว่าถ้าเขาซื้อลูกกบมานี่เขาก็ต้องมาขุนแล้วก็มา มาแยกอีกหลายเทื่อ เพราะว่ากบตัวใหญ่เขาก็จะกินตัวน้อยนะครับ ก็ มีวิธีที่เขาจะ แยกเขาแล้วก็เฮ็ดให้เขาเนี่ย บ่ต้องกินกันครับ แล้วเขาก็จะง่ายในการจัดการนะครับ คือให้ขุนให้เขาใหญ่จักหน่อยก่อน เพื่อเขาจะ บ่กินกันแล้วนะเขาก็จัง เอาลงบ่อบ่อขุนอีกรอบนึงเนาะ ครับผม นี่ ครับลักษณะ เขาก็จะใส่ไอ้ขวดพลาสติกนี่ครับขวดน้ำอัดลมเนี่ย ครับ มาประดิษฐ์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวดีก็จะผ้า ผ้าเฮ็ดนะครับ มื้อนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันเลยครับคือเราก็จะใส่วัสดุ อ่าเพื่อลดต้นทุนนะครับก็คือ ของเหลือใส่เศษวัสดุเศษวัสดุที่เราใส่แล้วนะครับมา มาประดิษฐ์นะครับ ก็จะช่วยลดต้นทุนนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับคือใส่ของที่มีอยู่ให้มันเป็นประโยชน์นำอีกทางหนึ่งครับ ครับครับไปเบิ่งกันเลยครับ ครับขวดพลาสติกง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆ ก็คือ มีขวดพลาสติกแล้วก็จะมีคัตเตอร์ครับ แค่นี้นะครับแล้วก็ ขวดตัวน้อยนี่เราก็เอามาเฮ็ดตรง เราจะมาตัดแบบนี้ครับ เพื่อเฮ็ดปากมันเนาะ ปากที่ว่าเราจะจะให้อาหารครับ ครับขวดพลาสติกครับนี่ นี่นะครับเขาก็จะกรีดตรงนี้นะครับกรีดเป็นกากบาทนะครับ พ่อพ่อให้สวมปากปากขวดได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเพิ่งใกล้ๆนะครับนี่ครับ คือดีบ่ได้เอาคัตเตอร์ใหญ่มากนะครับมือนี้ครับ ใส่คัตเตอร์น้อย แต่ว่าก็บ่คมพร้อม <laughs> ก็ ถ้าที่ดีก็ ใส่คัตเตอร์ใหญ่ก็จะเร็วกว่าครับเพราะมันจะแข็งแล้วก็คมพร้อมครับ เดี๋ยว นี่ครับ เดี๋ยวกาก คุณ จะคุณพ่อแม่พันธุ์ กบนะครับแยกแยกออก จะเป็นการในลดการสูญเสียครับ นี่เขาจะได้ลูกกบทุกตัวเลยครับแต่เขาต้องขยันเก็บไอ้ พวกขวดพวก ขวดพลาสติกนะครับมามาประดิษฐ์เนาะคอยเฮ็ดสะสมไปครับ เตรียมเตรียมพร้อมไว้ไว้ถ้า รองรับ ลูกกบนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ ถ้าเราไปซื้อพ่อแม่พันธุ์มาเลยเนี่ยมันก็จะ ก็จะ มันก็จะโลละแพงอยู่ เดี๋ยวเขาก็ ค่อยขุนเอาตัวน้อยไปครับ อ่าเขาจะได้ลูกกบหลายครับ ครับ นี่เฮ็ดเป็นกากบาทจังซี่แหละครับ ครับ ปาดเป็นกากบาทเห็นบ่เนาะพี่น้องครับ เป็นกากบาทจังซี่ครับ กรีดเป็นกากบาทนะครับ พอลมปากปากขวดนะครับ ปากขวดตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาก็จะมากรีดนะครับที่นี่ มา มากรีดมาปาดเป็น เป็นกลวยนะครับเป็นกลวยเพื่อจะไว้ไว้ถ้าให้อาหารเขานะครับ มื้อนี้บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาดีปานใดครับคิดพ้อ ว่าจะเฮ็ดก็เลยเฮ็ดเลย ครับ ก็ เลยหาอุปกรณ์อยู่แถวนี้ครับบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาดีปานใด ครับครับ เราจะใส่ตรงที่เฮากากบาทไว้เนาะครับ สวมลงไปนะครับ นี่ครับ ครับสวมลงไปครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ ครับ แค่นี้ครับง่ายๆครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ สามารถ ขุนลูกกบได้ครับ เวลาเข้าไป ว่างเนี่ย เขาก็ว่างไล่นี่ก็ได้ครับไล่เฉียงเฉียงจักหน่อยนะครับ แล้วก็ให้ใส่น้ำประมาณ ประมาณเครื่อง เครื่องขวดนะครับ เครื่องขวดตัวนี้ครับ เวลาเขาเอียง เวลาเขาเอียงน้ำมันก็จะขึ้นมาทางนี้นิดนึงเพราะว่ากบ กบเขาจะ กบเขาจะว่าบ่อยู่ในน้ำตลอดครับเขาจะขึ้นมามาอยู่ทั้งๆนี่เนาะครับ อืม แล้วแต่ครับผู้ใดจะใส่น้ำนิดนึงก็ได้ครับใส่เครื่องนี้ก็ได้ครับนี่ ครับ ใส่เครื่องนี้ก็ได้ครับนี่ครับ ก็ เฮ็ดจั่งซี้เราก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับเราจะได้ เพื่อว่าเราจะได้ขุนแล้วก็ ให้เขาใหญ่อยู่ในนี้ครับ ใหญ่จักหน่อยเพื่อที่เขาบ่กินกันแล้วเราก็จั่งเอาลงบ่อ อ่าบ่อดินนะครับบ่อที่เราเตรียมไว้ที่จะ อ่าขุนพ่อแม่พันธุ์ไว้นะครับ ก็จะได้หลายครับถ้าเฮ็ดจั่งซี้ครับก็แต่ว่าก็ต้องใส่ขวดหลายนิดนึง ครับ ขวดหนึ่งก็ต่อหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าเขาจะบ่ได้กินกันเนาะ วันนี้ให้เราก็ให้อาหารทางนี้ครับ ย้อนลงนี้เลยอาหารครับ อาหารเขาจะย้อนลงนี้ครับก็ ประมาณ เราก็เบิ่งน้ำนะครับ ประมาณ อาทิตย์ หรือว่าน้ำมีกลิ่นเราก็ เราก็เปลี่ยนน้ำเราก็เปลี่ยนน้ำก็ง่ายครับเปิดฝาขวดนี่ก็เทออกโลดครับ เทออกเลยแล้วก็เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำนะครับ อ่า นี่ครับ เรียบร้อยครับ วัสดุที่เราเฮ็ดมื้อนี้ครับ แต่ว่าก็ต้องขยันเก็บขวดมาไว้หลายๆนะครับเฮ็ดหลายๆครับ ก็เราอยากได้จักโตเราก็เฮ็ด เฮ็ดตามนั้นนะครับ เฮ็ดนี่ก็ใช้ได้โดนครับนี่ เฮ็ดแบบนี้ เราก็เฮ็ดเที่ยนึงก็ใส่เก็บไว้ใช้เรื่อยๆครับ ก็เป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปครับสำหรับ การ แยกไอ้พ่อแม่พันธุ์กบนะครับ การขุนพ่อแม่แม่พันธุ์กบ ในคอนโด ครับ สำหรับคลิปนี้เอ็ดดี้ก็มี ความรู้ดีๆนะครับมาบอกพี่บอกน้องนะครับทางการเกษตรนะครับ ก็เพียงแค่นี้นะครับก็ผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ เอ็ดดี้ channel นะครับ ก็จะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอีกครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ